วันนี้ครับผมจะมาพูดนะครับสิ่งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นใน iPhone 16 Series จะมีอะไรบ้างวันนี้มาชมกันครับ ทั้งนี้นะครับในคลิปนี้เนาะเราต้อง reference ก่อนนะครับว่าข้อมูลทั้งหมดเนาะผมเอามาจากทางฝั่ง Mac Rumor นะครับซึ่งก็เป็น community ที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเนาะใน ทางอเมริกานะครับก็มีข้อมูลต่างๆนะครับที่ค่อนข้างจะเยอะแล้วเขาก็รวบรวมนะครับข้อมูลสิ่งที่ทาง Apple นะครับน่าจะมีการเพิ่มเติมเข้ามาเนาะในเจ้าตัว iPhone 16 Series นั่นเองครับอย่างแรกนะฮะที่ต้องพูดถึงครับก็คือขนาดหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น ในตัวปกติครับ iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นะครับน่าจะได้ขนาดหน้าจอที่เป็นขนาดหน้าจอเดิม แต่สิ่งที่จะเพิ่มเข้ามานะครับก็คือจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Pro นั่นเอง อย่างผมใช้เจ้าตัว iPhone 15 Pro ใช่ไหมถ้าผมอัปเกรดเป็นเจ้าตัว 16 Pro เนาะเรานะครับก็จะได้จาก 6.1 นิ้วเป็น 6.27 นิ้ว ส่วนตัว 15 Pro Max เป็น 16 Pro Max นะครับจาก 6.7 นิ้ว จะกลายเป็น 6.86 นิ้วนั่นเองครับ ทั้งนี้นะครับก็มีข้อมูลออกมาเนาะจากคนรู้จักของผมนะครับก็ได้แจ้งว่าพวก cell scale นะครับต่างๆ ของบนหน้าจอก็แทบไม่ได้มีความแตกต่างกันสักเท่าไหร่ อันนี้เราต้องรอดูกันอีกครั้งหนึ่งเนาะอย่างที่2นะครับก็คือเจ้าตัวกล้องในรุ่นธรรมดาทั้ง 16 แล้วก็ 16 plus ครับ ปกติแล้วถ้าเป็น iPhone รุ่นธรรมดา iPhone 15 อะไรพวกเนี้ยมันจะเป็นแนวเฉียงใช่ป่ะ แต่ในรุ่นใหม่นะครับ iPhone 16 แล้วก็ 16 plus นะครับมันจะเป็นแนวตั้งแบบนี้ก็คือปิดนะครับนี้มาอันหนึ่งก็อาจจะดูแปลกตาไปนิดนึง แต่ยังไงก็เดี๋ยวรอดูของจริงกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนั่นเองครับ อย่างที่3นะครับก็คือด้านของตัวแบตเตอรี่ในทุกๆโมเดลของ iPhone 16 ถ้าตามที่ Mac Rumor กล่าวนะครับ iPhone 16 อาจจะมีขนาดแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นอยู่ที่ 6%นะครับ ส่วน iPhone 16 Pro Max จะมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นอยู่ที่ 5%ส่วน iPhone 16 Pro นะครับจะมีขนาดใหญ่ขึ้นอยู่ที่ 9%ส่วนนะครับสิ่งที่มีความแตกต่างก็คือเจ้าตัว iPhone 16 Plus นะครับ อันนี้จะลดนะครับความจุแบตเตอรี่ลงไป 9%ก็ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ของ Apple ก็น่าจะได้แบตเตอรี่นะ ซึ่งเขาบอกนะครับว่ามันคือเจ้าตัว Stack Battery Technology นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูโนว่าเจ้าตัว Stack Battery ตัวนี้นะครับ มันจะมีความเจ๋งแล้วก็ทำให้แบตเตอรี่เราอยู่ได้ยาวนานขึ้นขนาดไหนครับ อันที่ 4 นะครับที่มีข่าวลือว่าจะเพิ่มเข้ามานะครับก็คือปุ่มกดชัตเตอร์นั่นเองครับ ปกติแล้ว iPhone มันจะเวลาที่เรากดชัตเตอร์ใช่ปะให้ดู เวลาที่เรากดชัตเตอร์ใช่ไหมเราก็ต้องกดปุ่มตรงนี้นะครับ หรือว่ากดปุ่มบวกตรงนี้ แต่สิ่งที่รุ่นใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือจะมีปุ่มประมาณตรงนี้ bottom right นะครับ ตรงเนี้ยเพื่อที่เราสามารถนะครับสามารถกดชัตเตอร์ได้แบบนี้ให้มีความสะดวกมากยิ่งขึ้น ซึ่งอันนี้นะครับจะ apply นะครับกับเจ้าตัว iPhone 16 ในทุกๆรุ่นนั่นเองครับ อันที่ 5 นะครับก็คือเลนส์ Ultra Wide ที่มีการอัปเกรด โดยเฉพาะนะครับ 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max เนาะและเลนส์ปกติครับตามข่าวลือเนาะเขาได้แจ้งนะว่าเจ้าตัวนี้นะครับจะใช้เซ็นเซอร์แบบคล้ายๆเดิมนะครับคือ 48 ล้านพิกเซลเหมือนเดิม แต่สิ่งที่มีการอัปเกรดนะครับก็คือเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ที่มีพิกเซลเพิ่มขึ้นจาก 12 ล้านเป็น 48 ล้าน ทำให้คุณภาพนะครับของเจ้าตัวเลนส์ Ultra Wide ดีขึ้นอย่างมากเลยนั่นเองครับ ซึ่งเลนส์ Ultra Wide นะครับใน iPhone 16 Pro นะครับแล้วก็ 16 Pro Max นะครับก็น่าจะรองรับเจ้าตัว 48 ล้านพิกเซล Pro RAW นะครับในเลนส์ Ultra Wide ซึ่งปกติเราต้องใช้เจ้าตัวเลนส์ปกติเท่านั้นเนาะแล้วก็เซนเซอร์นะครับเจ้าตัวใหญ่เนาะของเจ้าตัว 16 Pro Max นะครับก็จะมีการอัปเกรดนะครับไปใช้เจ้าตัว IMX 903 นั่นเองนะครับซึ่งเป็นเซนเซอร์ของเจ้าตัว Sony ก็อันที่ 6 ครับก็คือเจ้าตัว Super Tele Camera ก็คือเราอาจจะได้เห็นเลนส์ที่มีระยะนะครับที่ไกลขึ้นกว่านี้นั่นเอง โดยตอนนี้ปกติแล้วเนาะเจ้าตัว iPhone 15 Pro Max ใช่ปะเราจะได้เลนส์ที่เป็นคูณ 0.5 คูณ 1 แล้วก็คูณ 5 ไปเลยก็จะเป็น 3 เลนส์ ส่วน iPhone 15 Pro นะครับก็จะเป็นคูณ 0.5 คูณ 1 แล้วก็คูณ 3 ซึ่งผมรู้สึกว่ามันโอเค แต่เนี่ยเขากล่าวนะครับว่าเราจะได้เห็นเลนส์ที่มีการซูมนะครับมากขึ้นเป็น 10 เท่า ซึ่งผมก็ภาวนานะว่าให้มันมี 4 เลนส์แล้วก็มีเลนส์ระยะกลางไม่คูณ 3 ก็คูณ 5 อีกสักเลนส์หนึ่ง อย่าไปใช้คูณ 10 เลยนะครับที่แบบคูณ48 ล้านมา crop แบบผมว่ามันไม่ค่อย work เท่าไหร่คือคูณ 2 มันโอเคนะมันใช้ได้ แต่พอเป็นคูณ 3 ด้วย 48 ล้านด้วยการ crop แบบผมว่ามันไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้ต้องรอดูว่าเฮ้ยใน iPhone 16 Pro Max เนอะมันจะให้เลนส์ tele นะครับมาไกลขนาดไหนนั่นเอง ซึ่งเจ้าตัวเลนส์ของเจ้าตัว iPhone 16 Pro นะครับเราก็น่าจะได้เห็นเป็นเลนส์แบบคล้ายๆ 15 Pro Max ในวันนี้นะครับก็คือคูณ 0.5 คูณ 1 แล้วก็คูณ 5 นั่นเอง ซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมรู้สึกว่าคูณ 3 มันเป็นระยะที่เกินพอแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าได้กว่านั้นก็ digital crop นะครับก็ไม่ได้เป็นไร ผมว่าตอนนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะโอเคละ เรื่องที่ 7 นะครับที่เราต้องพูดถึงโนก็คือด้านของเจ้าตัว Wi-Fi ครับเจ้าตัว iPhone ตัวเนี้ยก็จะรองรับนะครับเจ้าตัว Wi-Fi 6 แต่สิ่งที่เราน่าจะได้เจอกันนะครับก็คือในเจ้าตัว iPhone รุ่น Pro ทั้งหลายอ่ะเราน่าจะได้ใส่นะครับเจ้าตัว Wi-Fi 7 เข้ามา ซึ่งจะรองรับนะครับทั้ง 2.4 กิก 5 กิก แล้วก็ 6 กิกนะครับซึ่งอันนี้นะครับก็ถือว่าเป็น Wi-Fi ที่เร็วกว่าเดิมมากๆนะครับซึ่งจะรองรับนะครับความเร็วในการถ่ายส่งนะครับได้สูงสุดอยู่ที่ 40 กิกะบิตต่อวินาทีกันเลยทีเดียวครับซึ่งเจ้าตัว iPhone 16 แล้วก็ iPhone 16 Plus นะครับก็น่าจะได้รองรับนะครับไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็น่าจะได้รองรับนะครับเจ้าตัว Wi-Fi 6E ประมาณนั้นครับอย่างที่ 8 ที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ครับก็คือด้านของเจ้าตัวชิป ทุกคนน่าจะคาดกันได้แหละครับว่าในปีนี้เนาะมันน่าจะเป็น iPhone นะครับที่เป็น A18 ทั้งซีรีส์เนาะเพื่อรองรับนะครับเจ้าตัวระบบ AI ทั้งหมดนั่นเอง ซึ่งในปีนี้นะครับรุ่น 16 ธรรมดา 16 Plus นะครับก็น่าจะได้ A18 ธรรมดาแหละ ส่วนรุ่น iPhone นะครับ 16 Pro Max 16 Pro นะครับก็น่าจะได้เจ้าตัว 18 Pro ที่มีความแรงนะครับมากยิ่งขึ้นมากกว่าเจ้าตัวปกตินั่นเองครับ ซึ่งอันนี้มันจะใช้เทคโนโลยีนะครับของ TSMC ที่เป็น second generation ของ 3 นาโนเมตรทำให้ตัวนี้นะครับมีการประหยัดพลังงานมากยิ่งขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพที่ค่อนข้างจะดีครับ และแน่นอนนะครับในทุกๆรุ่นในปีนี้นะครับก็จะรองรับเจ้าตัว Apple Intelligence นะครับหรือว่าถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า Apple AI นั่นแหละครับ ก็น่าจะได้เจอกันในครบทุกรุ่นนะครับของเจ้าตัว iPhone ปีนี้ก็คือ 16 16 plus 16 Pro 16 Pro Max รวมถึงนะครับน่าจะมีการอัปเกรดจักรทีที่เป็นแบบ Finally นะครับ เพราะตอนนี้มีเจ้าตัว beta มาแล้วเนาะของเจ้าตัว Apple AI ที่รองรับเจ้าตัว iPhone 15 Pro แล้วก็ 15 Pro Max ซึ่ง 15 แล้วก็ 15 Plus ตัวนี้นะครับจะไม่ได้รองรับครับ เรื่องต่อไปนะครับก็คือในด้านของเจ้าตัว Action Button นะครับตัวนี้ ซึ่งในตอนนี้ก็จะมีแค่เจ้าตัว 15 Pro แล้วก็ 15 Pro Max ใช่ไหมในรุ่นถัดไปนะครับเราน่าจะได้เห็นในกันในทุกโมเดลนั่นเองครับ เรื่องที่เท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะครับที่เราพูดถึงกันวันนี้ก็คือจะเป็นเรื่องของการชาร์จแบต ซึ่งปกติแล้วใน iPhone วันนี้มันจะรับ max สุดนะครับที่ 30 วัตต์ ซึ่งมันจะเป็น buffer อยู่ 10 วัตต์ใช่ปะแล้วก็ชาร์จเข้าระบบจริงนะครับอยู่ที่ 20 วัตต์ 10 วัตต์ก็ไว้แบบทำนู่นทำนี่นะครับบนเครื่องเวลาที่เราชาร์จ แต่สิ่งที่ปีนี้น่าจะมานะครับก็คือการชาร์จเร็ว 40 วัตต์ก็จริงๆไม่ได้เร็วมากหรอกครับ แต่ก็ดีกว่าในปัจจุบันที่มันมีแล้วก็รองรับนะครับเจ้าตัว MagSafe 20 วัตต์ เพราะตอนนี้นะครับก็รองรับ MagSafe เนาะอยู่ที่ประมาณ 15 วัตต์นะครับเพียงแค่เท่านั้นครับไมโครโฟนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่น่าจะมีการอัปเกรดอย่างยิ่งใหญ่ครับ เพราะว่าในรุ่นตอนนี้นะครับทาง Apple เนาะก็ได้เน้นนะครับในเจ้าตัวระบบ Apple Intelligence ทำให้การที่เราสั่งงานผ่าน Siri อะไรต่างๆนะครับมันก็น่าจะต้องมีความชัดเจนหรือว่าไกลนะครับมากยิ่งขึ้นทำให้ไมโครโฟนนะครับในปีนี้ก็น่าจะดีขึ้นมากๆนั่นเองครับรวมถึงเจ้าตัวดีไซน์ภายในของตัวเครื่องเนาะก็น่าจะมีการดีไซน์นะครับเพื่อลดความร้อนให้มันดีมากยิ่งขึ้นในทุกๆรุ่นย่อยนั่นเอง แล้วก็สิ่งที่หลายๆคนโดยเฉพาะ user คาดหวังนะครับก็คือด้านของเจ้าตัวความจุ อยากให้นะครับเจ้าตัว iPhone ที่เป็นรุ่น Pro ทุกรุ่นนะมีความ Double Storage เข้าไปในราคาเดิมนะครับ เช่นปกติแล้วในวันนี้ iPhone 15 Pro ใช่ป่ะ มาเริ่มต้นที่ 128 กิกก็อยากให้มันเริ่มนะครับที่ 256 กิกไปเลยหรือ 10 หรือเจ้าตัว Pro Max อะไรพวกเนี้ยก็เริ่มที่ 256 กิกเหมือนวันนี้ไปเลยก็ได้นะครับ ผมมองว่า 128 กิกในราคาระดับประมาณ 40,000นะผมว่ามันเป็นเครื่องนะครับที่แพงจนเกินไปครับอื่นๆที่ทาง Mac Rumor ลงนะครับก็ไม่น่ามีอะไรอัปเกรดที่มันเป็นปัจจัยสำคัญแล้วครับก็อาจจะมีการเพิ่มแรมนะครับจาก 6 เป็น 8 กิกนะครับใน iPhone 16 แล้วก็ 16 Plus มีการอัปเกรดนะครับ Neural Engine เนอะมีการทำดีไซน์นะครับให้มันบางลง แล้วก็มีเจ้าตัว Titanium Flash นะครับในเจ้าตัว 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max มีการพัฒนาเจ้าตัวเลนส์ให้มันดียิ่งขึ้น แล้วก็มีสีใหม่นะครับของเจ้าตัว iPhone ทุกรุ่นนั่นเองครับ ก็ประมาณนี้เนาะสิ่งที่เราน่าจะได้เห็นกันใน iPhone 16 นะครับทุกๆรุ่นตั้งแต่ 16 ธรรมดา 16 Plus 16 Pro แล้วก็ 16 Pro Max นะครับก็ต้องรอติดตามชมกันเนาะว่าในปีนี้ครับ iPhone 16 Series มันจะเป็นอย่างไรกำหนดการเปิดตัวครับของเจ้าตัว iPhone เนาะจะอยู่ในช่วงเดือนกันยายนของทุกๆปี ปีนี้ก็คาดหวังครับว่าก็ให้มันมาพอๆเดิมแหละ iPhone เครื่องเก่าจะได้หมดประกันแล้วก็จะได้ขายพอดีอะไรประมาณนี้นะครับ ใครที่เล็ง iPhone นะครับตัวไหนไว้ก็สามารถมาพูดคุยกันได้เนาะส่วนตัวก็จะคงเล็งนะครับเจ้าตัว iPhone 16 Pro นะครับในปีนี้นั่นเองครับก็รอติดตามชมกัน ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง First-Blog ผมด้วยส่วนวันนี้ First ครับขอตัวลาก่อนแล้ว สวัสดีครับ